กับกองกอย ผ่านสภา ผ่านสภาตำบลมาเรียบร้อย เห็นชอบเราก็เลยนำมาเสนอให้ท่านครับ
จะดำเนินการต่อ
อันนี้เรานำชาวบ้านเห็นชอบว่าในการตั้งอำเภอใหม่ ก็เลยเราก็จะ เอาสอง
ตำบล
สองตำบลของอำเภอ สบเมยเนี่ยได้เรียนครบเราจะได้ครบสี่อำเภอ อันนี้ผม ได้นำมาเสนอท่าน อันนี้คือผลการการทำประชาคมและผลการสำรวจทั้งหลายแล้วก็
ทั้งสี่ตำบล
ถูกไหม
ไม่ใช่
ถ้าศูนย์ใหญ่นะครับศูนย์
ไม่ไม่ใช่ท่าสองยางนะฮะเฉพาะ
อ๋อครับ
สองเลยอะสอง
ไม่ประมาณ แต่ผมแต่ผมดูเงื่อนไขจังหวัดที่ ที่มาใหม่ ลำบากเลยนะครับ
อืม
เราเราค่อยเอาเอาทีละ step เนาะค่อยเอา
คือผมว่าต้องถ้ามีแรงงานตั้งเป็นตั้งหกแสน
ครับ
อันนี้เราก็มีคนอยู่ถึงตั้ง เยอะนะ คือถ้ารวมถ้าเราตั้งเป็นจังหวัดแล้วรวมกันก็เป็นห่างไกลจากตัว อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะฮะ ประชาชนหรือข้าราชการที่จะ ไปหาหมอก็ดีหรือจะไปติดต่อราชการก็ดีต้องใช้เวลาเดินทางกันมากเป็นวันเลยนะครับ ถ้าเราสามารถ จะแยกแม่สะเรียงเป็นจังหวัดได้ประชาชนหรือข้าราชการที่นี่ก็จะได้รับความสะดวกมากขึ้นเนื่องจากว่าระยะทาง จาก เดินทางวันหนึ่งก็เหลือแค่ครึ่งวันนะฮะ ก็ยกตัวอย่างง่ายๆเลยถ้า ถ้าเรา ทำจังหวัดแม่สะเรียง ให้ได้เป็นจังหวัดจริงๆแล้วเนี่ยความเจริญเติบโตอย่างอื่นก็จะตามมานะครับเพราะฉะนั้นแม่สะเรียงของเราเนี่ยเขตพื้นที่ติดอยู่ฝั่งตะวันตกของประเทศไทยความจริงแม่สะเรียงเราเนี่ยตะวันตกที่แม่สะเรียงนะครับไม่ใช่ ไม่ใช่ตะวันตกที่ ภาคอื่นนะครับเพราะฉะนั้นแม่สะเรียงของเรามีจุดเด่นเยอะแม่น้ำสารวินก็มีที่เที่ยวก็มีนะประชาชนก็ พัฒนามี ความเป็นอยู่ที่ ตอนนี้ยากจนหน่อยนะครับถ้าเป็นจังหวัดก็อาจจะรวยขึ้นนะครับ <laughs>